สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับ กับ คนบ้าทำเกษตรนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วครับ เดี๋ยวจะพามาดูการ ปรับสภาพดินนะครับ แบบไม่ต้อง ใช้ ปุ๋ยใช้อะไรครับ ใช้ใช้กับ วัตถุที่มีอยู่ในแปลงอยู่แล้วนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับ วันนี้ก็ ขอใช้ สำเนียงนะครับ ภาษากลางแล้วกัน ง่ายต่อการ ฟังนะครับ เผื่อมีหลายๆภาคหลายๆ จังหวัด ได้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมา แนวทางนะครับ การปรับปรุงดินครับ แบบบ้านๆเนาะ ที่ไม่ต้องใช้งบ อะไรมากมายครับ ก็ หลายๆท่านอาจจะ อาจจะ ยังไม่ ให้ความสำคัญเท่าไหร่ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ครับ ก็หลังจากคลิปก่อนครับ ที่ผม ได้ ถอน มันออกแล้วนะครับ ก็จะมา ปรับสภาพดินต่อเลย เพื่อไม่ให้ <coughs> วัตถุ ที่เกิดจากการเก็บเกี่ยวนะครับ พวกเศษ ใบมันนะครับ เศษ ลำต้นมัน รากมันนะครับ แล้วก็เศษหญ้าอะไรต่างๆที่มีอยู่ในแปลงอยู่แล้วนะครับ เพื่อมาเพิ่ม <coughs> จุลินทรีย์ให้อินทรีย์ วัตถุอินทรีย์ในดินนะครับ แล้วก็เร่ง อินทรีย์ให้มี ประสิทธิภาพมากที่สุดครับ ก็คือ เราก็ รีบไถเลยครับ ขณะที่ดินแห้งนะครับดินเปียกครับ ขณะที่ดินเปียกแฉะเลย ยิ่งมีน้ำขังยิ่งดีครับ ถ้ารถ ทำงานได้นะ แนะนำครับ ก็ คลิปนี้ก็จะมาต่อครับ เพราะว่าคลิปก่อนเนี่ยผม ไถไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่คลิปนี้ก็จะมาต่อไถอีก ไถอีกครั้งครับ ครั้งที่สอง ทิ้งไว้ประมาณ สามวันครับ สามวัน แล้วค่อยมาไถอีกมาพรวนนะครับ เพื่อให้หน้าดินเสมอขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาที่เศษที่ยังไม่ได้ ยังไม่มี ยังไม่ตายครับ เศษหญ้าเศษอะไรที่ยัง ที่เราไถครั้งก่อนเนี่ย ยังไม่ ตายดี ยังไม่ถมนะครับ เศษดินดินยังไม่ถม เศษหญ้าเศษใบมันเศษ ต้นมันนะครับ ก็เราก็มาพรวนดีครับ แล้วก็ทำให้หน้าดินมันเสมอขึ้นครับ เพื่อจะ ทิ้งไว้ให้ <coughs> มันเน่าสลายไปเลยทีนี้เราก็ทิ้งไว้เลยครับหลังจากเรา ไถพรวนครั้งที่สองนะครับ ก็ปล่อยให้จุลินทรีย์ทำปฏิกิริยากับ เศษหญ้าเศษมันเลยนะครับ ซึ่ง ก็ เริ่ม เริ่มดูดีแล้วครับเริ่มเริ่ม เริ่มสวยแล้วเพราะว่า เราไถครั้งแรกนะ หน้าดินจะไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่ พอเรา กดหางยังไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเละ ยังมี น้ำแล้วก็ดินยัง ยัง หล่มอยู่ พูดง่ายๆคือ รถยังกด หางลงได้ไม่ ดีเท่าที่ควรนะเพราะว่าสเปะสปะนะครับสภาพดินเรายังเปียกหนักอยู่ยังชุ่ม และเก็บน้ำมีน้ำขังด้วยแต่ว่าเราถ่ายครั้งที่สองก็ เริ่มดีแล้วครับหน้าดินเท่าตามที่เห็นเนี่ยนะครับ หลักสูตรของผมก็พยายามนะครับพยายาม เศษหญ้าเศษ ท่อนต้นมัน รากมันที่เราขุดนะครับ ไม่ต้องพยายามอย่าเอาออกนะครับทำตามระบบผม ทดลองดูครับ เผื่อ มันจะเพิ่ม สารอาหารในดินให้มากนะครับไม่ใช่ว่าเรา เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วหลังจากการ ขุดมันการตัดอ้อย <coughs> หรือก็พืชชนิดต่างๆครับที่เราปลูกแล้วเราเก็บผลผลิตแล้ว เราพยายามทดลองแบบไม่ต้องเอาออกครับไม่ต้องทำให้มันสะอาดนะครับเราพยายาม รีบไถกบไว้เลย เพื่ออะไรครับก็เพื่อจะเป็น <coughs> เพื่อเราจะได้เพิ่ม วัตถุอินทรีย์ในดินให้มัน มีมากขึ้นครับปรับสภาพดินแล้วก็ดินเราจะได้ สภาพดินขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีโดยที่เราไม่ต้องไปเน้น พวกปุ๋ยเคมีครับพวกสารเสริมเร่งอะไร เพราะไอ้พวกนั้นมันจะ เพิ่มมาด้วย รายจ่ายที่เพิ่มขึ้นของเรานะครับ ซึ่งก็ <coughs> อยากให้เกษตรกร พยายามลองลองครับลอง หันมา เปลี่ยนแปลงดูบ้างครับกับ การประหยัด เงินในกระเป๋าเพื่อไปซื้อ อาหารเสริมหรือไม่ก็ปุ๋ยต่างๆซึ่ง เท่าที่เท่า ที่ทำนะครับ มันสามารถลดต้นทุนเราได้มากนะครับได้เยอะเลย ซึ่งเราก็ ผมก็พูดง่ายๆก็คือผมก็เห็น เห็นการเปลี่ยนแปลงของดินไปด้วยครับเพราะดินเราจะกลับมาสภาพดีเหมือนดินใหม่อยู่เสมอครับแล้วเพิ่ม สารอาหารในดิน ดินเราจะกลับคืนสภาพได้เร็วกว่า ที่เกษตรกรเดี๋ยวนี้ทำนะครับ คือพยายามทำให้มันสะอาดตานะครับ เลยเราเราเรา เลยเสีย ของพวกนี้ไป เผลอๆถ้าแปลงไหนมันรกนะครับ ถ้า เท่าที่ผมเคยไป รับจ้างนะครับ เขาจะให้ ดันนะครับ ดันเศษ หญ้าเศษ ไม้เล็กๆอะไรนี่ครับออกครับ ซึ่งนั่นแหละมันเป็นผลเสียต่อดินเราในอนาคตไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไปเน้นแต่ปุ๋ยเคมี ไปเน้นแต่อาหารเสริม แต่เราไม่ได้ปรุงดินเลย ไม่ได้ปรับสภาพดินให้มันมีดินมี วัตถุอินทรีย์ มันก็ สิ้นเปลืองเราครับ สิ้นเปลืองมากๆ แทนที่เราจะได้วัตถุอินทรีย์ลงในดินนะครับ เราก็จะเสียไปโดยใช่เหตุ เนี่ยครับ สังเกตลำท่อนต้นมันนะครับ มันก็เน่าแล้วครับ เริ่มเน่าแล้วแค่ ยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ เนี่ย ที่ผมไถชุดแรกนะ ไถตอนแรกนะ แล้วก็มาพรวนอีกครั้งเมื่อวานนี้ครับ ซึ่งสภาพดิน เห็นไหมครับเนี่ย เศษหญ้าเศษ ท่อนพันเศษ ใบมันนะครับ ที่เราไถกบไว้มันก็เริ่มเน่านะครับ เริ่มมีกลิ่นแล้วเห็นไหม เนี่ยครับ สภาพดินผมก็ว่าเนี่ย ดีนะครับ ปลูกอะไรก็งามครับ สวย โตเร็วเจริญเติบโตได้ดีครับ แตก แตกต้นแตกกลุ่มแตก แขนงมันอ้อยผมเห็นไหมครับ มันก็เริ่มจะ <coughs> ขยายไปเรื่อยครับ ช่วงนี้อากาศพอดีครับ อากาศเหมาะกับพืช ทุกชนิดครับ มีหมอกลงตอนเช้าหนาๆหน่อย ก็นี่แหละครับ ผมถึง <coughs> อยากแนะนำใช่ไหมครับ มีแต่เศษหญ้าเศษ ก้านใบมันใช่ไหมครับ เทคนิคครับ ง่ายๆครับ เราไม่ได้สิ้น สิ้นเปลืองนะครับ ยิ่งถ้าเรามี แทรกเตอร์เป็นของตัวเองนะครับ ยิ่งง่ายต่อการ <coughs> การบริหารจัดการนะครับ เราก็จะลดต้นทุนได้มากโขเลย ยิ่งใครทำ เกษตรเยอะๆนะครับ ไม่ต้องไป สีดหญ้า ไม่ต้องไปคุมหญ้า ไม่ต้องไปจ้างคนให้มาเก็บเศษ ต้นมันใบอ้อยพวกอะไรเนี่ยเนี่ย เราพยายามไถกบเลย แรกๆมันก็ไม่สวยครับ มันดูขัดตาใช่ไหม เพราะมันรก แต่ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวสภาพดินเราก็ คืนดีครับ เร็วดีขึ้น ได้เร็ว มันเหมือนดินใหม่ หลายคนต้องการอยาก ได้ที่ที่เป็นป่าใช่ไหม ไป โละป่าอย่างเงี้ย บอกว่าดินดี ดินสวยใครๆก็อยากได้ใช่ไหมครับดิน โละป่าใหม่ ทั้งที่เกษตรกรทุกท่านเราทำได้ครับเราสามารถ มาบริหารดินเราให้เป็นดินป่าได้ ทุกปีทุกปีแต่แต่ส่วนมากเรากลับไม่ทำนะครับเราก็ ไป ทำลายดินเราเอง ซึ่งตัวเราอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราอ่ะเป็นทำทำให้ดินเราเองอ่ะเสีย ซึ่ง เราไปเน้นความสะอาด มากเกินไปใช่ไหมครับ เน้นให้มันสะอาดตาแต่แทนที่เราจะได้ ดินใหม่ เหมือนดินโละป่า ดินเช่าดินเช่าใช่ไหมครับที่เราต้องไปเช่าเขาดินป่าใหม่ดินใหม่ที่เขา โละป่าโละอะไรอ่ะ เรากลับอยากได้ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เราทำได้เราก็ไม่ทำ แล้วมันมันไม่ได้สิ้นเปลืองเลยครับ เราไม่ต้องเสียเวลาไปจ้างให้เขามา เก็บ ใช่ไหมครับไม่ต้องมาให้เขา มาดันออกใช่ไหมครับ เนี่ย เทคนิคง่ายๆครับที่ที่เรามองข้ามไป ซึ่งผม อยากให้เกษตรกรท่านลองดูครับซึ่งสภาพดินของผมตอนนี้ครับผมก็บอกเลยว่า เป็นดินที่ดีครับเห็นไหม ทุกทุก ทุกรอยครับรอยขี้ไถมันก้อนก้อนขี้ไถผมมันจะมีเศษพวกนี้อยู่ทุกๆทุกก้อนนะครับ เนี่ยมันก็เป็นวัตถุอินทรีย์ที่ดีครับ ซึ่งข้อดีหรือข้อเสียของการ มีพวกนี้ครับส่วนมากมันจะดีหมดครับ มันไม่มีข้อข้อเสียมันน้อยส่วนมากมันจะเป็นข้อเสียที่ว่า เศษไม้ ที่ยังไม่ บุบสลายง่ายเท่าไหร่ถ้ามันยาวนะมันจะไป ไปติดตอนเรา เราปลูกมันปลูกอ้อยอย่างเงี้ยมันจะไปติดหัวปลูก ถ้าถ้าเป็นไม้แข็งนะไม้เนื้อแข็งที่ย่อยสลายแต่ว่าเราเศษพวกนี้เรา ถ้าเราไม่อยากเก็บออกเราก็ ตัดให้มันสั้นแค่นั้นครับไม่ไม่มีปัญหานะ สังเกตดินมันจะ มีเศษ พวกหญ้าพวกอะไรติดนะใช่ไหมนี่ เนี่ย แต่นี่มันอยากแห้งนะครับ แต่อยาก อยากแห้งแล้ว ถ่ายครั้งที่สองเราก็เห็นแล้วครับสภาพหน้าดินเราก็เสมอแล้วเริ่มเสมอแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยเลยทีนี้ เราก็มาทำอีกทีตอน เตรียมปลูกครับ ช่วงนี้ทิ้งไปเลยให้มัน หมักหมมเลยปล่อยให้จุลินทรีย์ทำงานได้เต็มที่ครับช่วงนี้ ทิ้งไปเลย เนี่ยส่วนนี้ที่มีน้ำนะครับน้ำขัง เศษมันครับเศษหัวมันที่เราเก็บไม่หมดครับเยอะครับแปลงนี้เยอะเลย เนี่ยมีแต่เศษหญ้าครับในก้อนไถนะก้อน ไถเราเนี่ย เนี่ยข้อดีครับ เพราะสภาพดินเราจะ ดีขึ้นทุกปีทุกปีเพราะว่า อินทรีย์วัตถุเนี่ยมันจะไม่ย่อยสลายง่ายๆนะครับมันจะอยู่ไปปีหลายปีได้ ไม่เหมือนปุ๋ยไม่ปุ๋ยไม่เหมือนปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีเราเนี่ย ใช้ชุดนี้ อีกไม่นานมันก็หมดครับมันมันไม่ไม่สามารถค้างอยู่ในในดินได้ได้นาน เหมือนพวกวัตถุอินทรีย์ใช่ไหมปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย มันจะ ปรับสภาพดินไปด้วยในตัวแต่ปุ๋ยเคมีมันจะไม่ปรับสภาพดินนะครับมันมีแต่ค่า ทำให้เราดินเราเสียไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวของปุ๋ยเองมันไปมีผลกับ อินทรีย์ครับอินทรีย์วัตถุอินทรีย์ในดินครับ แต่มันจะมีข้อดีสองอย่างครับถ้าเราใช้ทั้ง อินทรีย์ วัตถุแล้วก็ปุ๋ยเนี่ย ผลที่ออกมากับพืชเนี่ย มันจะดีเลยครับมันจะมันจะเป็นสองเด้งเลย เขียวนานใช่ไหมครับถ้ามีอินทรีย์วัตถุเยอะเมื่อเราใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไป เขียวนาน เจริญเติบโตดีครับมันจะมีสองแต่ถ้าเราใช้ แต่เคมีนะเน้นเคมีอย่างเดียวโดยที่เราไม่ปรับสภาพดินเนี่ย ปุ๋ยเคมีมันก็ให้ได้ระยะหนึ่งครับมันก็จืด เราต้องเติมนะครับเราต้องพยายามเติมเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ถ้ามีอินทรีย์วัตถุในดินมากๆเนี่ยเราไม่ต้องเติมก็ได้ เพราะสภาพ วัตถุในดินเนี่ยวัตถุอินทรีย์ในดินมันก็กินไปได้เรื่อยๆครับกินไปได้อย่างสม่ำเสมอตลอดอายุของมัน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาเคมีมาผสมใช่ไหมครับมาโรย ยิ่งเพิ่มไปอีกครับยิ่งยิ่งจะเน้นให้มันเพิ่มไปอีกขยาย การเจริญเติบโตได้ดีขึ้นไปอีกครับนี่แหละข้อดีของวัตถุอินทรีย์นะครับที่อยากให้เกษตรกรทุกคนครับ ได้ทดลองปลูกครับ ทดลองทำ ลองลองดูครับ เผื่ออะไรมันจะทำให้เรา ประหยัด เพิ่มผลผลิตให้มากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ